สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูแฮนด์จับโช๊คนะครับแฮนด์จับโช๊คขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ งานจะมีตั้งแต่ขนาด สามสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ใหญ่สุดจนถึง ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ สามารถเลือกขนาดได้นะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ นะครับ เรียงจนถึง ห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ งานจะเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ งานจะเป็นสีดำเงานะครับ สามารถใส่มอเตอร์ไซค์ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เลือกขนาดให้เหมาะสมกับขนาดโช้คของตัวรถนะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ตัวที่เอามารีวิววันนี้จะเป็นขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ